เมนูกับแกล้มแซ่บๆมาอีกแล้วครับ เมนูไก่หลงดง เชฟทำทีไรนะ กินไม่เคยพอครับ เริ่มมาตำเครื่องกันก่อนเลยครับ กับพริกแห้งแล้วก็เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ โขลก ให้แหลกๆให้หมดเลยครับ แหลกได้ที่แล้วครับ ตามด้วยตะไคร้ซอยลงไปครับ แล้วก็ข่านำมาหั่นก่อนนะครับ ลงไปด้วย แล้วก็โขลกต่อเลยครับ ตามด้วยหอมแดงลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมซอยครับ พริกจินดาแดงซอยลงไปด้วยครับ เริ่มโขลกเครื่อง ให้บุบๆให้หมดเลยนะครับ อ่ะ ละเอียดได้ที่แล้วครับ ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็ใส่กะปิหวานลงไปด้วยครับ นี่คือสูตรลับของเชฟเลยครับ โขลกทุกอย่างจนละเอียดเอาได้ที่เลยนะครับ เริ่มตั้งกระทะได้เลยนะครับ แล้วก็นำเครื่องที่โขลกแล้วเนี่ยลงไปคั่วในกระทะเลยครับ เราจะคั่วให้หอมก่อนนะครับ กลิ่นหอมได้ที่แล้วครับ ก็ตามด้วยเนื้อไก่ เนื้อไก่จะเชฟจะใช้เป็นไก่บ้านหรือไก่เหนียวก็ได้นะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เอาให้ไก่สุกด้วยนะครับ ลวนๆไปเลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ แล้วเชฟก็จะ เคี่ยวจนกว่าเนื้อไก่จะเปื่อยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มปรุงรสชาติกันด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเชฟจะปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็ รอจนกว่าไก่จะเปื่อยนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอครับ น้ำก็จะหวดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไก่ของเราก็เปื่อยได้อย่าง โอเคแล้วนะครับ เชฟจะใส่ตะไคร้เป็นท่อนๆลงไปนะครับ ก่อนใส่ลงไปก็ไปบุบๆก่อนนะครับ แล้วก็หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราลงไปอีกครับ เพิ่มความแซ่บความหอมเลยนะครับ เมนูนี้ใช้คำว่าโคตรอร่อยเลยครับ จะเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีนะครับ ลองเอาไปคิดกันดูเองครับ